สวัสดีครับ ผมธเนศพลสุวรรณเกล้าครับ และนี่คือรายการดาวนายร้อย The Series รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับโรงเรียนดาวนายร้อย จังหวัดสงขลา และนี่คือเทปพิเศษครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับการสอบเข้าการเป็นนักเรียนเตรียมทหารในเหล่าทัพแรกนั่นก็คือเหล่าทัพของทหารอากาศ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆของผมเต็มไปด้วยผู้ปกครองและก็นักเรียนที่มารอเข้าห้องสอบตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้น้องๆ ใกล้จะทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครอง และนักเรียนว่าเขารู้สึกอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
Oh, bounce. I ain't gonna take this no more, no. Oh, baby.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พาใครมาสอบครับ
อ๋อพาลูกชายมาสอบค่ะ
พาลูกชายมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่มาไกลเลยทีเดียวนะครับ คาดหวังมากน้อยแค่ไหนครับกับเหล่าทหารอากาศวันนี้
ก็คาดหวังนะคะ เพราะว่าก็เตรียมตัวมาประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
ครับ ตอนนี้น้องอยู่มอะไรแล้วครับ
ตอนนี้น้องอยู่ม สาม นะคะ เป็นปีแรกที่ได้ลงสนามค่ะ
ครับ เป็นปีแรกและเชื่อว่าปีนี้ขอให้น้องติดเลยแล้วกันนะครับคุณแม่ ยังไงขอให้น้องๆ แล้วก็คุณแม่โชคดีแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ
You how it's gonna be, yeah. You can run your game, but not on me, boy. So who the hell are you trying to kid? You know this is what I did. I, I
สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
เต้ครับ
น้องเต้นะครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ
นราธิวาสครับ
นาราธิวาสนะครับ วันนี้มาสอบในเหล่าของทหารอากาศ เป็นยังไงบ้างครับ ข้อสอบยากง่ายยังไงบ้าง
ง่ายครับทำได้
ทำได้นะครับ น้องบอกข้อสอบง่ายแล้วก็ทำได้ น้องชอบในเหล่าของทหารอากาศ สมัครไว้กี่เหล่าทัพครับ
สี่เหล่าทัพครับ
สี่เหล่าทัพวันนี้มากับใครเอ่ย
มาพ่อแม่ครับ
มากับพ่อกับแม่ยังไงขอให้น้องโชคดีในเหล่านี้แล้วก็เหล่าที่เหลือด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ
Get up and move, don't make me act the fool. Just bounce, baby, out the door. I ain't gonna take this no more. Bounce, baby, out the door. Get up and move, don't make me act the fool. Just bounce, baby boy, I know you'll never find no stuff.
และนี่คือบรรยากาศของการสอบเข้าในเหล่าแรกครับ นั่นก็คือเหล่าของทหารอากาศ วันพรุ่งนี้ครับ เหล่าของทหารเรือสนามสอบสนามที่ สอง เราจะนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบและอัปเดตกันเหมือนเดิมที่นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท DNR ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook ดอท คอม สแลช ดาวนายร้อย อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Start looking and I found you.